ประชาไทนิวออนไลน์ครับ
ตลอดจนได้ประกาศพรหมเทพเทวดาสิ้นทั้งหลายพระอินทร์ท้าวสกเทวราช
สังฆังสรณังคัจฉา มิสัม
ขอพร ต่อที่ให้จุบนา
ส่งถวายเครื่องสังเวยวันนี้
ผม ผู้บรมศาสนาตั้งแต่ดาเดินเขาคุณเจ้า เอาฤทธาพันภายแข่กาวถึงหน้าโคไทยนามวามุจลิน ใจทวินตัดหมายเพลิงพระสมภารท่านท้าพระสัมมาพุทธเจ้า ตามเรื่องปฏิปทาพระธรรมาวินัย
แท้นะคะให้กับ เสด็จพ่อนะคะ จะให้สักการะบูชาเทวาร้อนก็แสดงกันอย่างเต็มที่นะคะ
เทวา ทุก ปา เด็กลงมา ทิพ เด็กเขาตา เคารพทุกท่าน พระ คุณ เชิญสดับ
ผู้เรื่องยศพาไป องค์พระกา ที่เลิกเด่นเป็นเวลาจะลุกก็กราบ อัญเชิญ
ไป ไปไทยเทเว
จนเทือนครัวทันไหวไปถึงครูยัง เจ้าเจ้า ส วันทิตวา สัพพเทวตาสัพพไตโลกายังสัพพะโทสังวินัสสติ เตริเทพและเอิมอาวิโยธนานัง พระปฏิบารมีพระพิฆเนศแห่งเมืองช้างบารมีพระพิฆเนศแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์จงประทานความพระเจ้าค่ะ
การสืบต่อไปนะครับ แรมรางเลือน พุทโธสัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆสัพพระโถจ บุรี
มาเปิดกีกีสีมาคุ้มโคมกายา
เลิกงานยามเย็นนะ
คืนและน้องพักเอียนนะ ถึงร่างองค์มาโดยใจดำนงดาลุปสันนันละซื้อ
สมเด็จพระเจ้าตากสินท่าน
อาอุปธรรมราย อุณมาทิวาสิเปนิคุราสีรสันตัญญา นมัสตเต วัดปัง มหากาลีกาโย กาโย
อ่า
ท่านผู้ชมครับ
อีกเอาหน้าหนาว เอาคณะนี้มาเล่นใหม่ นะ